สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์นะครับ ผมนายไทยภาษานะครับ ช่วงนี้ลิ้นจี่ จับผลเยอะแล้วนะครับ สภาพตอนนี้กำลังสร้างเนื้อผลนะครับ หัวใจสำคัญนะครับ ตอนนี้ก็คือการบำรุง ต้องบำรุงนะครับบำรุง ปัจจัยสำคัญคือน้ำนะครับ ต้องใส่ให้เยอะๆนะครับ น้ำ จะได้สร้างเนื้อผลไม้ สร้างน้ำตาลในผลไม้ ทำให้ผลโตนะครับ หัวใจที่ผมพูด เน้นบ่อยๆก็คือ ปัจจัยการดูดอาหารของพืชนะครับ จะให้มันดูดอาหารได้ดี เหมือนเน็ตเรืองแรงนะครับ สภาพดินต้องเป็นกลางเท่านั้นนะครับ ถ้าสภาพดินเป็นกรด มันก็จะดูดซึมอาหารได้ยาก จะดูดซึมได้เฉพาะเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีทำให้ดินเป็นกรด ทำให้ดินเสื่อม เสื่อมแล้วก็ กลับมาเป็นดินสภาพดีอย่างเดิม ก็ไม่ได้ก็ยากนะครับ ยากขึ้น ถ้าทำปลอดเคมีได้ ไม่ต้องใช้เคมีนะครับ เพราะเคมีมันแตกต่างจาก ธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยธรรมชาติดีกว่าเคมี คนละชนิดนะครับ ปุ๋ยเคมีคนละชนิดกับปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ซื้อต้นพันธุ์กับผม ผมสอนวิธีให้ ปลูกแทนข้าวข้าวโพดอ้อยมัน ครับ ปลูกง่ายเหมือนมะม่วงนะครับ ไม่รู้วิธี ผมขายพันธุ์แท้พร้อมสอนวิธีให้นะครับ